หนูนี่หรือ ชื่อหง พาย เป็นลูกชายของพ่อแผน พ่อเสกขึ้นมาแทน ลูกท่าน ให้คอยคุ้มกันอารักขา ถึงจะเป็นผี ไม่มีกาย วิญญาณก็คล้าย กับคน พ่อเสกด้วยมนต์ นั่งกสิณ ปั้นหุ่นด้วยดิน เจ็ดป่าช้า ถึงหน้า จะดำปานดินแต่ก็ ไม่สิ้นความดี กตัญญู รู้หน้าที่ เป็นเด็กที่ มี คุณค่า จะบอกข่าว เล่า ความ มีคนมาตามหา พ่อ
พูดความจริงเหรอ
เป็นความจริงมีคนจะมาตามหาพ่อ
ตายแล้ว
จะขอบอกข่าวเล่า ความ มีคน มาตามหาพ่อ ถ้า มาละก็ พ่ออย่าไป จะเกิดอันตรายภายหน้า ถ้า คืนไป จะตายเปล่า เพราะแผนพวกชาว ชวา
หนูเป็นเด็กผี แสนดุ มีน้ มว่ากุมารทองเกิดจากท้อง แม่บัวพี่แต่หนู ไม่มีวาสนา เพราะแม่บัวพลี มีพิน จะเอายาพิษให้พ่อแผน ท่านจึง โกรธแค้นสุดขีด ท่านจึงเอามีดมาผ่า จึงกลาย เป็นเด็ก พิสดารพ่อแผนท่านเอามาย่างเสกมนต์ขังสร้างวิญญาณให้ติดตามท่าน เรื่อยมา มีหูทิพย์ ในตาไกล คอยบอกเรื่องร้ายเรื่องดี รับรางวัลก่อนดีกว่า เอาไว้ไปกินขนม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวได้ไปซื้อของเล่นแล้ว
เป็นผีก็เล่นของเล่นได้นะครับ
มีหูทิพย์ นี่ตาไกล คอยบอกเรื่องร้ายเรื่องดี กระซิบที่หูฟังหนูทางนี้เดี๋ยวท่านมือสี่จะมา ถ้าหากเขาชวนพ่อไปไหน พ่อจ๋า อย่าไป เลยนะ จะเกิดเรื่องทุกข์เชื่อลูกเถิดจ้า ว่าอย่านะ พ่ออย่า เชื่อลูกเถิดน้องถ้าพ่อไม่หยุดจะไปตายในอยุธยา
ทุกวันนี้